สวัสดีครับ แฟนๆ คอบอลชาวลูกหนังทุกท่าน และในวันนี้เราก็กลับมาพบกันกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และสำหรับโปรแกรมกลางสัปดาห์แบบนี้ครับ เราก็จะมาอยู่กับบรรยากาศในเกมฟุตบอลทั่วยุโรปกันอีกครั้ง ซึ่งในวันนี้ก็จะเป็นเกมยูโรปาลีกในรอบเพลย์ออฟนัดแรก และสำหรับ หก คู่เน้นๆที่ผมก็ได้คัดมาฝากกันนะครับ โดยเกมคู่แรกโมก็จะพบกับทางด้าน เอล์ฟส์บอร์ก เกมคู่ที่สองวิคตอเรียพาวเซนก็จะพบกับทางด้านฮาร์ท เกมคู่ที่สามมัคคาบี้เทลอาวีฟก็จะพบกับทางด้านบัซคาโทโพลาเกมคู่ที่สี่จาเกียโลเนียก็จะพบกับทางด้านอาแจกอัมสเตอร์ดัม เกมคู่ที่ห้าดินาโมมินก็จะพบกับทางด้านอันเดอร์เลช และเกมที่หกคู่สุดท้ายบราก้าก็จะพบกับทางด้านราปิดเวนา และก่อนที่เราไปดูแนวทางทั้งหกคู่ในวันนี้ครับ ผมก็อยากจะบอกต่อกับช่องทางในกลุ่ม ไลน์ แอดที่ในกลุ่มนี้ก็จะมีตัวทีเด็ด วี ไอ พี คัดเน้นๆมาฝากกันในทุกๆวัน ส่วนพี่ๆท่านไหนนะครับสนใจที่อยากจะสมัครก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยกับ ไลน์ แอด เอส เจ็ดสี่ ตัว ที่ในกลุ่มนี้ครับก็อย่างที่ได้บอกไปว่าจะมีตัวทีเด็ด วี ไอ พี มาฝากกันในทุกๆวัน โดยที่พี่ๆทุกท่านก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยครับ แล้วแอดมาเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกันเยอะๆนะครับ เราก็มาดูกันที่เกมคู่แรกครับ ซึ่งในเกมนี้เจ้าบ้านโมก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้าน เอล์ฟส์บอร์ก และกับเรทราคาเมกาที่เปิดมาในตอนนี้ เรทแรกก็เปิดอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ ซึ่งถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับ แม้ว่าในช่วง ห้า เกมโมก็จะเป็นฝ่ายคว้าชัยมาได้ถึง สอง เกมก็จริง แต่ถ้าจะให้มองถึงเรื่องความสม่ำเสมอแล้ว ผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านก็น่าจะเป็นรองทางฝั่งทีมเยือน เพราะถึงแม้ว่าโมจะสามารถเก็บชัยมาได้ สอง เกมติด จากการเปิดบ้านเอาชนะเซอร์เคอร์บุสมาได้ด้วยสกอร์ สามประตูศูนย์ และพวกเขาก็บุกไปเอาชนะลิวสตอมมาได้อีกที่สกอร์ สองประตูต่อหนึ่งในเกมลีกก็ตามครับ แต่กับผลงานในเกมนัดที่ผ่านมาโมก็กลับบุกไปแพ้กับด้านเซอร์เคอร์บุสมาด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ก็เลยทำให้ผลงานในช่วงหลังๆ ทางฝั่งของเจ้าบ้านโมก็ไม่ค่อยจะทำผลงานได้เข้าเป้าเท่าไหร่เลยนะครับ แต่กลับกันถ้าเป็นทางฝั่งของทางด้านทีมเยือนแล้ว แม้ว่าผลงานช่วงในเกมนัดที่ผ่านมาก็อาจจะบุกไปเสมอกับทางด้านมอบี้มาก็ตามครับ แต่ถ้าเรามาดูผลงานก่อนหน้า ทางฝั่งของด้านทีมเยือนอย่าง เอฟบอกก็ยังมีเกมที่สามารถคว้าชัยมาได้ถึง สาม เกม จากการเอาชนะเชอริฟติลัสโพมาได้ด้วยสกอร์ สองประตูศูนย์ เอาชนะทางด้าน จี เอ เอส มาด้วยสกอร์ สองประตูหนึ่ง และพวกเขาครับก็ยังเอาชนะเลียกามาได้อีกในรอบที่ผ่านมาด้วยสกอร์ สองประตูศูนย์ ก็เลยทำให้ผลงานในช่วงหลังก็ดูจะเป็นทางฝั่งของด้าน เอฟบอกที่ก็มักจะทำผลงานได้เข้าเป้ามากกว่า และที่สำคัญกับผลงานในเกมนัดเยือนในช่วง ห้า เกมหลัง ทางฝั่งของ เอฟบอกก็ยังคงไม่แพ้ใครมาเลยแม้แต่เกมเดียวครับ และถ้าเราจะมาดูสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันนะครับ ก็ดูจะเป็นเหมือนว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นก็ยังคงมีผลงานที่เหนือกว่าทางฝั่งทีมเยือนอย่างชัดเจน เพราะจากการเจอกันในถ้วยใบนี้ในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ก็เป็นทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านโมที่ก็เป็นฝ่ายคว้าชัยไปได้ทั้งสองเกมเย่าเยือนเลยครับ โดยที่ในเกมนัดแรกโมก็เปิดบ้านเอาชนะ เอฟบอกไปได้ก่อนด้วยสกอร์ สี่ประตูหนึ่ง และในเกมนัดที่สองโมก็ยังบุกไปเอาชนะมาได้อีกด้วยสกอร์ สองประตูหนึ่งครับ และถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาเมกาที่ให้มานะครับ ในตอนนี้ราคาที่ให้มานั้นก็ยังคงอยู่ที่ราคา ศูนย์ จุดเจ็ดห้า โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนในตอนนี้ ถ้าเราทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านโมครับเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดหกแปด แต่ถ้าเราทางฝั่งของด้านทีมเยือนอย่าง เอฟ บอกเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดหนึ่งสี่ และสำหรับกับกระแสทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของด้านเจ้าถิ่นมากกว่าอยู่นะครับสำหรับในคู่นี้นะครับแม้กระแสก็จะได้มีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านอยู่ก็ตาม แต่ถ้าจะว่าจากผลงานของทั้งคู่ในตอนนี้แล้ว ทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านก็ยังมีหลาย ๆ เกมที่ก็ยังคงผิดพลาดอยู่ และแถมในตอนนี้ยิ่งกับเรทราคาก็ยังเปิดออกมาทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านเหนือกว่าอยู่แบบนี้อีก ทางที่ดีในมุมมองของผมแล้ว ผมก็ยังคงมองว่า ทางฝั่งของด้านทีมเยือนอย่าง เอฟ บอกก็น่าจะทำผลงานบุกมาล้วงคะแนนได้ในเกมนั้นนี้ครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจะขอชี้ชัดไปที่ ยู เอฟ บอกนอนก่อแต้มครับ เกมในคู่ที่สองนะครับ เราก็จะมาอยู่กันที่เกมที่ทางฝั่งเจ้าบ้านวิคตอเรียพาวเซนก็จะพบกับทางด้านฮาร์ทและสำหรับเรทราคาแมกกาที่ให้มาในเกมคู่นี้เรทแรกก็เปิดอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกครับ และถ้าเราจะมาดูผลงานเพียวๆในช่วง ห้า เกมในตอนนี้ ก็ดูเหมือนว่าทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านวิคตอเรียพาวเซนก็ดูจะเหนือกว่าทางฝั่งทีมเยือนอย่างชัดเจนนะครับ เพราะจากผลงานในช่วง ห้า เกม แม้ว่าจะมีเกมที่หลุดเสมอให้กับทางด้านเบลมิดยาโลเนกมาอยู่หนึ่งเกมก็ตาม แต่หลังจากนั้นครับวิคตอเรียพาวเซนก็ยังสามารถคว้าชัยมาได้ สี่ เกมรวด และก็เสียไปเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้น ยิ่งถ้าเป็นผลงานใน สาม เกมหลัง ทางฝั่งของวิคตอเรียพาวเซนก็ยังเป็นทีมที่โดดเด่นในเรื่องเกมรุกอย่างมากเลยครับ เพราะนอกจากที่พวกเขาจะเอาชนะคู่แข่งไปได้ทั้งหมดแล้ววิคตอเรียพาวเซนก็ยังสามารถกดประตูรวมไปได้ถึง เก้า ประตู โดยที่ผลงานในเกมนัดล่าสุด แม้ว่าวิคตอเรียพาวเซนก็จะต้องออกไปเล่นเป็นเกมในนัดเยือนก็จริง แต่พวกเขาครับก็ยังสามารถบุกไปเอาชนะทางด้านดินาโมเซสเกบูเดโจวิชมาได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนนะครับ แม้ว่าผลงานในช่วง ห้า เกมหลังก็อาจจะมีอยู่ถึง สอง เกม ที่พวกเขาก็อาจจะได้เล่นเป็นเกมในการเฝ้ารังก็ตาม แต่กับผลงานที่ทำได้นะครับ ทางฝั่งของด้านฮาร์ทก็ยังไม่สามารถคว้าชัยมาได้เลยแม้แต่เกมเดียว โดยสถิติที่ออกมาก็แบ่งเป็นเสมอกับทางด้านกลาสโกเรนเจอร์มาเพียงแค่ หนึ่ง เกม และก็ยังมีเกมที่แพ้ไปอีกถึง สี่ เกมด้วยกันนะครับ และกับผลงานใน สอง เกมหลังฮาร์ทก็ยังบุกไปแพ้กับทางด้านดันดีและฟอนเคิร์กสองทีมที่ก็เรียกได้ว่ามีชื่อชั้นและผลงานที่เป็นรองครับ โดยเกมที่เจอกับทางด้านดันดีฮาร์ทก็แพ้ไปที่สกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง และกับผลงานในเกมนัดล่าสุดที่เจอกับทางด้านฟาวเคิร์กนะครับฮาร์ทก็ยังโดนยิงไปอีกที่สกอร์ สอง ประตูศูนย์ และถ้าขืนในเกมนัดนี้ทางฝั่งของด้านทีมเยือนอย่างฮาร์ทยังไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งของตัวเองกลับมาได้ โอกาสที่พวกเขาจะโดนบุกมายำเละเทะก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้สูงเลยครับ และถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปไมกันที่เปิดมานะครับ ในตอนนี้ราคาที่ให้มานั้นก็ยังคงอยู่ที่ราคาหนึ่งลูก โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านวิคตอเรียพาวเซนเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดหกแปด แต่ถ้าเราทางฝั่งทางด้านทีมเยือนอย่างฮาร์ทนะครับเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุด จุดหนึ่งสี่ และสำหรับกับกระแสทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านวิคตอเรียเพลเซนมากกว่านะครับ ซึ่งในเกมนี้ถ้าเราจะมาดูจากผลงานของทั้งคู่แล้ว มันก็ดูจะเป็นทางฝั่งของทางด้านเจ้าถิ่นนะครับ ที่ก็น่าจะมีมุมที่จะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะและกินราคาไปได้มากกว่า เพราะถึงแม้ว่าทั้งคู่ก็อาจจะไม่เคยเจอกันมาก่อน แต่ด้วยจากเรทราคาในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำที่ให้มาแล้ว ก็ดูจะเป็นทางฝั่งของด้านวิคตอเรียเพลเซนก็จะดูเด่นกว่าในทุกด้านเลยครับ และแม้ว่าในตอนนี้กับเรทราคาไม่กล้าที่ให้มานั้น ก็อาจจะเปิดมาสูงถึงราคาอยู่หนึ่งลูกก็ตาม แต่ถ้าจะดูจากเกมรุกที่ยังคงเป็นจุดเด่นของทางฝั่งเจ้าบ้านแล้ว ในมุมมองของผมผมก็ยังคงให้ทางฝั่งของวิคตอเรียเพลเซนก็น่าจะเค้นฟอร์มเก่ง เอาชนะฮาร์ทไปได้ที่สกอร์ สามประตูศูนย์ครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่วิคตอเรียเพลเซนเน้นได้ครับ เกมในคู่ที่ สาม นะครับ ซึ่งในเกมคู่นี้ก็จะเป็นเกมที่ทางฝั่งเจ้าบ้านมัคคาบี้เทลอาวีฟก็จะพบกับทางด้านบัสคาโทโปล่าและสำหรับเรทราคาเมกันที่เปิดมา ในตอนนี้เรทแรกก็เปิดอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ ซึ่งในคู่นี้ครับ ถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาเมกันที่เปิดมาในตอนนี้ โอกาสที่ทางฝั่งเจ้าบ้านจะมีมุมที่จะเป็นฝ่ายจะเก็บชัยชนะและกินราคาไปได้มากกว่านั้น ก็มีโอกาสที่เป็นไปได้สูงเลยครับ เพราะถ้าเราจะมาดูจากผลงานย้อนหลังในการเก็บกินราคาแฮนดิแคปเอเชียกับเกมที่เปิดมาราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้ว ถ้าเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านมัคคาบี้เทลอาวีฟเป็นต่อทางฝั่งทีมเยือนอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า เมื่อไหร่ พวกเขาก็ยังสามารถคว้าชัยและกินราคาให้นักลงทุนไปได้ถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แต่กลับกันถ้าเป็นทางฝั่งทีมเยือนบัสคาโทโพล่าถูกมองว่าเป็นรองอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ทีไร ทางฝั่งของทีมเยือนก็ยังสามารถทำราคากินกำไรมาให้นักลงทุนได้เพียงแค่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เองครับซึ่งถ้าดูจากสถิติผลงานในช่วง ห้า เกมที่ออกมาแล้ว มันก็ยังคงสอดคล้องกับสถิติที่ทางฝั่งเจ้าบ้านทำได้ในการเก็บกินราคาแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับ เพราะว่าผลงานของทางฝั่งมัคคาบี้เทลอาวีฟในตอนนี้ พวกเขาก็ยังสามารถคว้าชัยมาได้ สาม เกมติด แม้ว่าผลงานในเกมก่อนหน้าก็จะมีเกมที่เสมอแล้วก็แพ้กับทางด้านเซโอโบคาเลสในเกมรอบคัดเลือกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาก็ตาม โดยที่ผลงานใน สาม เกมหลังนะครับ ทางฝั่งของมัคคาบี้เทลอาวีฟก็ยังสามารถคว้าชัยมาได้ สอง เกมเหย้าเยือน ในการเจอกับบอนติกปาเนเวจิส แล้วกับผลงานในเกมนัดล่าสุด ก็ยังเปิดบ้านเอาชนะฮาโปเอลบาเนยักซินมาได้ที่สกอร์ สองประตูหนึ่ง ก็เลยทำให้ผลงานในช่วงนี้ ทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านมัคคาบี้เทลอาวีฟก็ยังคงมีผลงานที่ดูดี และก็ยังคงร้อนแรงกว่าทางฝั่งทีมเยือนครับ เพราะถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งบัสคาโทโพล่าในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมา แม้ว่าพวกเขาก็จะมีเกมที่สามารถคว้าชัยมาได้ สอง เกมก็จริงนะครับ แต่ทว่าทั้ง สอง เกมนั้นก็ยังเป็นเกมที่พวกเขาก็ยังได้เล่นในรังของตัวเองทั้งคู่ ซึ่งกับผลงานในช่วง สาม เกมที่ผ่านมา แม้ว่าจะได้เล่นเป็นเกมนัดเหย้าที่ตัวเองถนัดที่สุดแล้ว แถมพวกเขาเองก็ยังต้องเจอกับทีมที่มีชื่อชั้นที่เป็นรองทั้งหมด แต่ทางฝั่งของบัสคาโทโพล่าก็ทำได้เพียงแค่เสมอให้กับทางด้าน เอฟ เค สปาตักสราติวาบูดาไปที่สกอร์ศูนย์ประตูศูนย์และพวกเขาครับก็เอาชนะทางด้านวอชโบดีนามาได้อีกที่สกอร์สามประตูหนึ่งและกับผลงานในเกมนัดล่าสุดทางฝั่งของบัสคาโทโพล่าก็ยังแพ้กับทางด้าน โอ เอฟ เค เบลเกตทีมที่เป็นรองถึงราคา หนึ่งจุดสองห้า ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูหนึ่งแล้วกับผลงานในเกมนัดล่าสุดนะครับทางฝั่งของทีมเยือนอย่างบัสคาโทโพล่าก็ยังแพ้กับทางด้าน โอ เอฟ เค เบลเกตทีมที่เป็นรองถึงราคา หนึ่งจุดสองห้า ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูหนึ่งซึ่งถ้าดูจากภาพรวมนะครับในเกมนัดนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านมัคคาบี้เทลอาวีฟก็น่าจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านคว้าชัยไปได้ก่อนครับและถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาไมกันที่ให้มานะครับในตอนนี้ราคาที่ให้มานั้นก็ยังคงอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนในตอนนี้ถ้าเราเลือกทางฝั่งเจ้าบ้านมัคคาบี้เทลอาวีฟเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่ง แต่ถ้าเราเลือกอยู่ทางฝั่งของด้านทีมเยือนอย่างทางด้านบัสคาโทโพล่าเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้นั้นก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดศูนย์ศูนย์ ครับและสำหรับกับกระแสทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านมากกว่าในตอนนี้ซึ่งในเกมคู่นี้ก็ชัดเจนทั้งในเรื่องผลงานและกับกระแสที่ได้มาในตอนนี้ครับเพราะถึงแม้ว่าผลงานในช่วงหลังๆของทางฝั่งทีมเยือนอย่างบัสคาโทโบล่าก็อาจจะมีเกมที่พวกเขาก็เก็บชัยชนะมาได้อยู่บ้างแต่ถ้าจะให้ดูจากสถานการณ์ในตอนนี้แล้วมองมุมไหนทางฝั่งของด้านมัคคาบี้เทลอาวีฟก็ยังคงมีมุมที่เหนือกว่าอยู่ทุกด้านและจากการคาดการณ์ของผมกับทิศทางในเกมคู่นี้ผมก็ยังคงมองว่าทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านมัคคาบี้เทลอาวีฟก็น่าจะอาศัยสถานการณ์ที่ได้เปรียบกว่าและก็น่าจะเป็นฝ่ายที่เอาชนะไปได้ก่อนที่สกอร์สองประตูศูนย์ครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจะขอชี้ชัดไปที่มัคคาบี้เทลอาวีฟพิชิตชัยครับ มาต่อกันที่เกมคู่ที่สี่นะครับซึ่งในเกมคู่นี้เจ้าบ้านจากเกียโลเนียก็จะพบกับทางด้านอาแจกอัมสเตอร์ดัมและกับเรทราคาแมกันที่เปิดมาในตอนนี้เรทแรกก็เปิดมาที่ราคา ศูนย์จุดห้า ครับซึ่งถ้าเราจะมาดูผลงานของทั้งคู่ในตอนนี้ครับก็ต้องบอกตามตรงว่าหลังจากในช่วงแรกที่ทั้งสองทีมนั้นก็ยังคงทำผลงานได้ดีมาตลอดทั้งคู่แต่อยู่ๆผลงานที่ทำได้นั้นก็กลับ drop ลงไปด้วยกันทั้งคู่เลยครับแต่ถึงอย่างไรก็ดีนะครับก็ดูจะเป็นทางฝั่งของด้านเจ้าถิ่นที่ผลงานในช่วงห้าเกมก็ดูจะเป็นรองทางฝั่งทีมเยือนเพราะแม้ว่าผลงานในช่วงแรกก็อาจจะมีเกมที่เอาชนะมาได้ทั้งบอลสติ๊กไปในเวจิสและทางด้านสตอร์มีเล็กมาได้สองเกมติดแต่ทว่ากับผลงานในช่วงสามเกมหลังสุดนะครับทางฝั่งของจาเกียโลเนียก็ยังแพ้มาสามเกมติดต่อกันโดยที่พวกเขาครับก็แพ้กับทางด้านโบโดกิมไปสองเกมเย่าเยือนด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์กับสกอร์สี่ประตูหนึ่งและกับผลงานในเกมนัดที่ผ่านมาทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านจาเกียโลเนียก็ยังเปิดบ้านแพ้กับทางด้านคาโคเวียคาคอฟทีมในอันดับโซนท้ายตารางของลีกไปอีกด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสองครับแล้วก็อย่างที่ได้บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นเลยนะครับว่าผลงานของทั้งสองทีมนั้นก็กำลังอยู่ในช่วงที่กำลัง drop ลงแต่ก็ดูเหมือนว่าทางฝั่งของทีมเยือนอย่างอาแจกอัมสเตอร์ดัมก็ยังคงมีเกมที่ยังสามารถคว้าชัยมาได้เยอะกว่าในช่วงห้าเกมหลังโดยที่ผลงานในช่วงสองเกมหลังสุดนะครับทางฝั่งของอาแจกอัมสเตอร์ดัมก็ยังมีเกมที่เปิดบ้านแพ้กับทางด้านพานาธิกอสไปที่สกอร์ศูนย์ประตูหนึ่งและกับผลงานในเกมนัดที่ผ่านมานะครับพวกเขาก็เพิ่งจะบุกไปแพ้กับด้านทีมรองบอลอย่าง เอ็น เอ ซี เบรดามาที่สกอร์สองประตูหนึ่งซึ่งถ้าดูจากผลงานภาพรวมในตอนนี้แล้วโอกาสที่ทั้งสองทีมจะจบเจ๊ากันไปนั้นก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้สูงเลยครับและถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแมกกันที่ให้มานะครับจากเรทแรกก็เปิดมาที่ราคา ศูนย์จุ จุดห้า แต่ในตอนนี้ราคาก็ได้มีการขยับปรับขึ้นมาไปเป็นที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำในตอนนี้ ถ้าเราทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านจาเกียโลเนียว เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ แต่ถ้าเราทางฝั่งของด้านทีมเยือนอย่างอาแจกอัมสเตอร์ดัมครับ เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดหนึ่งสอง และสำหรับกับกระแสทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านจาเกียโลเนียมากกว่านะครับ และแม้ว่าจากกระแสที่ได้มาในตอนนี้ก็จะได้มีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านอยู่ก็จริงนะครับ แต่ถ้าเราจะมาวัดถึงเรื่องชื่อชั้นแล้ว ทางฝั่งของอาแจกอัมสเตอร์ดัมก็ยังข่มอยู่กว่าหน่อยๆนะครับ และยิ่งในตอนนี้เองกับเรทราคาไม่กั้นนั้นก็ยังคงมีการปรับตัวขึ้นมาอีก ดูยังไงกับมุมมองของผมในเกมนัดนี้ ทางฝั่งทีมเยือนอาแจกอัมสเตอร์ดัมก็น่าจะมีหนึ่งตุงมาฝากกันอย่างแน่นอนครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจะขอชี้ชัดไปที่อยู่อาแจกอัมสเตอร์ดัมไม่ช้ำใจครับ มาถึงในเกมคู่ที่ห้านะครับ ซึ่งในเกมคู่นี้เจ้าบ้านดินาโมมินสก์ก็จะพบกับด้านอันเดอร์เลชและกับเรทราคาไม่กั้นกดเกมที่ให้มาในคู่นี้ เรทแรกก็เปิดอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกครับ และแม้ว่าทั้งสองทีมก็อาจจะยังไม่เคยโคจรมาเจอกันอยู่ก็จริงนะครับ แต่ถ้าจะมาดูจากสถิติผลงานของทั้งคู่ที่ออกมาแล้ว ก็ดูจะเป็นทางฝั่งของทีมเยือนอันเดอร์เลชที่ก็จะดูมีความสม่ำเสมอ และก็ยังเป็นทีมที่เป็นฝ่ายคว้าชัยไปได้มากกว่านะครับ เพราะจากผลงานที่ออกมาอันเดอร์เลชก็ยังมีเกมที่ก็สามารถคว้าชัยมาได้ถึงสี่เกม โดยที่พวกเขาก็ยังไม่แพ้มาเลยแม้แต่เกมเดียวครับ และกับผลงานในช่วงสองเกมหลัง แม้ว่าทางฝั่งของอันเดอร์เลชจะมีเกมที่เปิดบ้านเสมอกับทางด้านฮุสเฮเวลีลีเวนไปที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งก็ตาม แต่ในเกมนัดที่ผ่านมานะครับ ทางฝั่งของทีมเยือนอันเดอร์เลชก็ยังกลับมาแก้ตัวได้ โดยที่พวกเขาก็บุกไปเอาชนะทางด้านเมเชเลนมาด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่ง ก็เลยทำให้ในตอนนี้กับผลงานในการทำเงินของทางด้านอันเดอร์เลชนั้น พวกเขาก็ยังมีเกมที่ทำผลงานไม่เข้าเป้าไปเพียงแค่เกมเดียวในรอบห้าเกมที่ผ่านมาครับ แล้วถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านกันบ้าง แม้ว่าทางฝั่งของดินาโมมินก็จะมีเกมที่สามารถคว้าชัยมาได้ถึงสามเกมจากในช่วงห้าเกมก็ตามนะครับ แต่ถ้าจะให้ดูถึงในเรื่องความสม่ำเสมอ พวกเขาก็ยังคงดูเป็นรองทางฝั่งทีมเยือน แต่กลับกันนะครับ ถ้าเราจะมาดูผลงานในเกมที่ทางฝั่งของด้านดินาโมมินได้เล่นเป็นเกมในการเฝ้ารังแล้ว ผลงานจากสิบเกมที่ผ่านมาทางฝั่งเจ้าบ้านก็ยังคงไม่แพ้ใครมาเลยแม้แต่เกมเดียว และที่สำคัญแม้ว่าทางฝั่งของดินาโมมินจะมีเกมที่ต้องเจอกับทีมที่เหนือกว่า อย่างทางด้านโดโกเลตราชการก็ตาม แต่พวกเขาเองครับก็ยังสามารถเปิดบ้านเอาชนะมาได้แล้วที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ และที่สำคัญแม้ว่าดินาโมมินจะมีเกมที่ต้องเจอกับทีมที่เหนือกว่า อย่างทางด้านโดโกเลตราชการมาก็ตาม แต่ทางฝั่งของพวกเขาเองครับก็ยังเคยสามารถเปิดบ้านเอาชนะมาได้แล้วที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ และถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาเมกาที่ให้มานะครับ จากเรทแรกที่ให้มานั้นก็อยู่ที่ราคาหนึ่งลูก แต่ในตอนนี้ครับ ราคาก็ได้มีการขยับปรับขึ้นมาไปเป็นราคาที่ หนึ่งจุดสองห้า ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำแทนในตอนนี้ ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านดินาโมมินเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สอง องจุดศูนย์ศูนย์ แต่ถ้าเราทางฝั่งของด้านทีมเยือนอย่างอันเดอร์เลชครับเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดหนึ่ง และสำหรับกับกระแสทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปในฝั่งของด้านทีมเยือนมากกว่าครับ ซึ่งถ้าดูจากราคาที่ให้มาในเกมนี้ ผมก็ยังคงมองว่าทางฝั่งทีมเยือนอย่างอันเดอร์เลชก็ยังถูกมองว่าเหนือกว่าอยู่เกินจริงนะครับ เพราะถ้าหากจะให้ดูผลงานในช่วงนี้แล้ว ก็ต้องยอมรับนะครับ ว่าทางฝั่งทีมเยือนนั้นก็ยังคงดูดีและเหนือกว่า แต่อีกหนึ่งสถิติของทางฝั่งเจ้าถิ่นที่น่าสนใจนั่นก็คือ เราก็อย่าลืมนะครับ ว่าทางฝั่งของดินาโมมินในตอนนี้ พวกเขาก็ยังไม่เคยพ่ายกับเกมในบ้านมาแล้วถึง สิบ เกมติดต่อกัน และยิ่งกับเรทราคาก็ยังเปิดออกมาสูงถึงราคา หนึ่งจุดสองห้า อยู่แบบนี้ ทางที่ดีผมก็ขอวัดใจ เพราะมองยังไงทางฝั่งของอันเดอร์เลชก็ไม่น่าจะยิงในเกมนี้ทะลุเกิน สอง ประตูได้ครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจะขอชี้ชัดไปที่ เกมนี้ไม่น่ายิงถึง สอง ขอเลือกลองทางฝั่งเจ้าบ้านมินครับ และก็มาถึงในเกมคู่ที่ หก คู่สุดท้ายนะครับ โดยที่ในเกมนี้เจ้าบ้านบราก้าก็จะพบกับทางด้านราปิดเวนา และกับเรทราคาไม่กั้นกดเกมที่เปิดมาในคู่นี้ เรทแรกก็เปิดอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกครับ ซึ่งถ้าเราจะมาดูจากผลงานของทั้งคู่ มันก็ยังพอมีมุมนะครับ ที่ในเกมนัดนี้ทั้งสองทีมก็อาจจะจบลงด้วยผลเสมอกัน เพราะผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านในช่วง ห้า เกม แม้ว่าพวกเขาก็จะมีเกมที่สามารถคว้าชัยมาได้ สอง เกมอยู่ก็ตาม แต่กับอีก สอง นัดที่เหลือนะครับ บาก้าก็ยังเสมอมาให้ทั้งเซอร์เวตและทางด้านอามาโดดาแต่กับผลงานในช่วง สอง เกมหลังสุด ทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านบราก้าก็ยังสามารถเก็บชัยมาได้ สอง เกมติด จากการบุกไปเอาชนะเซอร์เวตมาได้ด้วยสกอร์ สองประตูหนึ่ง แล้วพวกเขาครับก็ยังบุกไปเอาชนะบาวิซ่ามาได้อีกในเกมนัดล่าสุดด้วยสกอร์ หนึ่งประตูศูนย์ ก็เลยทำให้ผลงานของทางฝั่งบราก้าในช่วงนี้ ผลงานก็ยังคงไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ เพราะพวกเขาก็มักจะพลาดในเกมที่ต้องเจอกับทีมที่เป็นรองเสมอครับ ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนนะครับ แม้ว่าพวกเขาก็จะมีเกมในนัดเยือนที่หลุดเสมอให้กับทางด้าน เอส จี ออสเตรียคาเกเฟิร์สมาก็ตาม แต่กับผลงานที่เหลืออีก สี่ เกมนะครับ ทางฝั่งของราปิดเวนาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมด และในผลงานเด่นๆ ก็น่าจะเป็นเกมที่พวกเขาก็บุกไปเอาชนะทางด้านแทบซอนสปอร์มาได้ ก็เลยส่งผลทำให้ผลงานในช่วง สอง เกมหลังสุด ราปิดเวนาก็ยังสามารถย้ำชัยโดยการเปิดบ้านเอาชนะแทบซอนสปอร์มาได้อีกด้วยสกอร์ สองประตูศูนย์ และพวกเขานะครับก็ยังสามารถเอาชนะ ดับเบิลยู เอส จี วาเทนมาได้อีกหนึ่งเกมที่สกอร์ สองประตูศูนย์ เช่นกันครับ แล้วถ้าเราจะมาเจาะดูผลงานที่เด่นของราปิดเวนาในช่วงนี้ก็คือ ผลงานจากในช่วง ห้า เกมหลังครับ พวกเขาก็ยังเสียไปเพียงแค่ประตูเดียว แล้วก็ยังสามารถยิงมาได้ถึง เจ็ด ประตูด้วยกันครับ และถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาเมกันที่ให้มานะครับ ในตอนนี้ราคาก็ยังคงไม่มีการขยับตัวไปทางไหน ก็ยังคงเปิดมาอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกนะครับ โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนในตอนนี้ ถ้าเราทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านบราก้า เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดศูนย์ห้า ครับ แต่ถ้าเราทางฝั่งของด้านทีมเยือนอย่างราปิดเวนานะครับ เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุด จุดเจ็ดหก และสำหรับกับกระแสทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของด้านทีมเยือนอย่างราปิดเวียนนามากกว่านะครับสำหรับในเกมคู่นี้นะครับแม้ว่าถ้าเราจะมาดูจากกระแสที่ให้มากับเรทในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำในตอนนี้ก็ดูจะเป็นทางฝั่งของทีมเยือนอย่างราปิดเวียนนาก็ยังคงถูกมองว่าพวกเขาก็น่าจะเป็นฝ่ายที่จะเก็บกินราคาไปได้มากกว่านะครับแต่ถ้าในมุมมองส่วนตัวของผมเองแล้วแม้ว่าผลงานของทั้งสองทีมจะทำมาได้ดีด้วยกันทั้งคู่แต่กับในเกมนัดแรกนี้ที่ทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างบราก้าก็จะได้เปรียบกับการที่ได้เล่นในรังของตัวเองก่อนก็น่าจะทำให้พวกเขาอาศัยในจุดนี้แล้วก็เน้นเพื่อเก็บชัยชนะไปให้ได้ก่อนแล้วกับสกอร์ที่ผมคาดการผมก็ยังคงยกให้ทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านอย่างบราก้าก็จะเป็นฝ่ายคว้าชัยไปได้ก่อนที่สกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่บราก้าพาควินครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับแนวทางทั้งหมดที่ผมก็ได้ให้ไปในวันนี้แต่ก่อนที่จะจบคลิปนี้ครับเราก็มาสรุปแนวทางทั้งหกคู่สั้นๆกันอีกครั้งครับโดยเกมคู่แรกนะครับก็จะเป็นเกมที่ทางฝั่งของโมก็จะเปิดบ้านพบกับทางด้าน เอล์ฟส์บอร์ก ซึ่งกับแนวทางที่ผมให้ไปในเกมคู่นี้ครับก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือน เอล์ฟส์บอร์ก กับเรทราคาก็ให้เลือกลองไปที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ เกมคู่ที่สองวิคตอเรียพาวเซนก็จะพบกับทางด้านฮาร์ทซึ่งกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านวิคตอเรียพาวเซนกับเรทราคาไม่กั้นนั้นก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ราคาหนึ่งลูกครับเกมคู่ที่สามมัคคาบี้เทลอาวีฟก็จะเปิดบ้านพบกับทางด้านบัซคาโทโพล่าซึ่งกับแนวทางการชี้ชัดที่ผมก็ให้เลือกเชียร์ในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านมัคคาบี้เทลอาวีฟซึ่งกับเรทนั้นก็ให้เลือกเชียร์ที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับเกมคู่ที่สี่จาเกียโลเนียก็จะพบกับทางด้านอาแจกอัมสเตอร์ดัมซึ่งกับแนวทางของผมให้เลือกเชียร์ในเกมคู่นี้ซึ่งกับแนวทางที่ผมก็ให้เลือกเชียร์ในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนอย่างอาแจกอัมสเตอร์ดัมและกับเรทราคาไม่กั้นนั้นก็ให้เลือกอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ เกมคู่ที่ห้าดินาโมมินก็จะพบกับทางด้านอันเดอร์เลชซึ่งกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้นะครับก็ให้เลือกอยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านดินาโมมินกับเรทราคาไม่กั้นนั้นก็ให้เลือกลองไปที่ราคา หนึ่งจุดสองห้า ครับ และเกมคู่ที่หกคู่สุดท้ายครับทางฝั่งเจ้าบ้านบราก้าก็จะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของด้านราปิดเวนาซึ่งกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ผมก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านบราก้าและกับเรทราคาไม่กั้นนั้นผมก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ราคาหนึ่งลูกครับ และก่อนจะจากกันนะครับก็อย่าลืมนะครับกับช่องทางติดต่อที่ก็ได้ให้ไว้กับ ไลน์ แอด เอส เจ็ดสี่ ตัวหรือทางพี่ๆท่านใดนะครับชื่นชอบหรือถูกอกถูกใจกับแนวทางที่ได้ให้ไปในวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดหัวใจให้กันด้วยนะครับและสำหรับในวันนี้ก็หมดเวลาของผมลงแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ